สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 เวลา 12:30 น. โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซ็นมือท่านไหนนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคม 2567 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันธ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรชงหมิงสิทธิ์คุณมะพิกัด 101 ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรศิลไทเกอร์มวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลพิกัด 101 ปอนด์คู่ที่3นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือกองฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเพชรผู้กองบัตรบางบานพิกัด 125 ปอนด์นะครับและคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือสุภชัยเล็กเหน่งซับใหญ่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับธีรเดชช.5พยัคฆ์พิกัด 132 ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @py24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @py24 ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567 เวลา 12:30 น.โดยประมาณนะครับณเวทีมวยกองทัพอากาศนะครับและทำการถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 กดหมายเลข 27 นะครับมาให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทางบ้านด้วยนะครับสัปดาห์นี้นะครับคู่เอกนะครับจะปรับเปลี่ยนไปเป็นคู่ที่4นะครับปกติจะชกเป็นคู่ที่3นะครับสัปดาห์นี้จะปรับไปเป็นชกคู่ที่4แทนนะครับเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับทางหน้าฝ่ายแดงก็คือก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันธ์นะครับหรือว่าสิทธิ์ช่างโตวังหินนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรชงหมิงสิทธิ์คุณมะนะครับหรือว่าบ้านดอนเล็กนะครับสิทธิ์คุณมะพิกัดก็คือ101ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้าวโพแดงก็เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษวัย14 ปีสูง150เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับมีคุณท็อปแสงมรกตประกาศินอัปอานันต์นะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีคุณสุพันธ์แสนพันธ์เป็นผู้จัดการนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนกะเหรี่ยงไทยก่อเพชรสิทธิพงศ์นะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวชก100 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนกะเหรี่ยงไทยก่อเพชรสิทธิพงศ์นะครับที่มวยดีวิถีไทยชก102 ปอนด์นะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนเชี่ยวชาญโรงเรียนราชวินิตบางแก้วที่มวยดีวิถีไทยชก 102 ปอนด์นะครับ1กันยายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะ1ฝ่ายแล้วก็สะดุดแพ้ไป2ฝ่ายนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรชงหมิงนะครับเป็นนักชกจากอุดรธานีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์คุณหมาที่จังหวัดระยองนะครับมีคุณตุ๊กระยองนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดน็อกได้ในดีนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับบู๊ดุดันนะครับเป็นมวยเก่งจากเวทีภูธรนะครับส่วนใหญ่ก็จะชกแทนเวทีภูธรนะครับที่จังหวัด ระยองซะส่วนใหญ่เลยนะครับไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกที่เข้ามาสู่เวทีมวยกองทัพอากาศนะครับโดยที่ล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรชงหมิงนะครับแพ้คะแนนพยัคฆ์อีสานสอทับทิมทองที่จังหวัดระยองมานะครับศึกดาวรุ่งปอพุ่มทองนะครับ5 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเป็นมวยเก่งจากเวทีภูธรนะครับไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกนะครับที่เข้าสู่เวทีเมืองกรุงนะครับฉะนั้นคู่นี้นะครับกระดูกที่เวทีเมืองกรุงผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่า3ไฟหลังสุดถึงแม้ว่าจะมีสะดุดแพ้บ้างแต่ว่าเป็นการชกที่เวทีเมืองกรุงทั้งสิ้นเลยนะครับผมดูว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงของทางด้านฝ่ายแดงดูได้เปรียบครับวันนี้บทเบียดไปแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้าวพอแดงศักดิ์แสนพันครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรชงหมิงสิทธิ์คุณมะนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่1คู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันครับมาถึงคู่ที่2นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลนะครับหรือว่าสอรุ่งเจริญยิมนะครับพิกัด101 ปอนด์ครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินก็เป็นนักชกจากจังหวัดตรังวัย16 ปีสูง161 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเปิดเกมนะครับเข่าในขวาคอล็อกลัดตีรุนแรงบู๊ดุดันนะครับเป็นมวยเข่าในทรงแข็งแรงนะครับและที่สำคัญเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งด้วยนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ไทเกอร์มวยไทยที่จังหวัดภูเก็ตนะครับมียอดขุนศึกต่อศิลาน้อยนะครับเป็นคนดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับมีเสมอเสือดำสิทธิ์หนุ่มน้อยที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก100 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนประกายเพชรลูกกรมหลวงที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก100 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลที่มวยดีวิถีไทยชก101 ปอนด์นะครับ15 กันยายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็เสมอ1แล้วก็ชนะ2ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยุทธจักรเป็นนักชกจากจังหวัดหนองคายนะครับวัย 19 ปีสูง 167 เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสูงยาวสัดแข้งต่อยหมัดวงในล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งครับแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้ 1 ครั้งครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ปอเปาอินนะครับมีพลตำรวจโทประจวบเปาอินนะครับเป็นผู้จัดการครับแล้วก็มีทีมงานปอกมหาชัยนะครับให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับมีชนะคะแนนมาลัยทองช.5 พยัคฆ์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก100 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่1นะครับโคชเดชปออ่อนนุชที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชก100 ปอนด์นะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยที่มวยดีวิถีไทยนะครับชก101 ปอนด์นะครับ15 กันยายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของธนาฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับ ส่วนสูงฝ่ายแดงสูงประมาณ162เซนติเมตรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็สูงประมาณ167เซนติเมตรก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ชกมาประมาณคนละ 40-50 ไฟใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง48กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ 47-48 กิโลกรัมก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้พลิกสถิติเคยพบกันมาแล้ว1ไฟนะครับในไฟล่าสุดเลยนะครับ15 กันยายนที่ผ่านมานะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศแห่งนี้นะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรศินินที่เคยเอาชนะคะแนนทางด้านยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลมาได้ในไฟล่าสุดก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับสถิติก็ดูดีกว่านะครับเพราะเคยชนะมาแล้ว1ครั้งนะครับวันนี้เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเวทีเดิมและพิกัดเดิมนะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยนะครับเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับและที่สำคัญสถิติก็ดูดีกว่านะครับเพราะเคยชนะมาแล้ว1ครั้งนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้านยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งนะครับคู่ที่2นะครับของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือก้องฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเพชรผู้กองบัตรบางบานนะครับหรือว่านายกหนุ่มสารยาหรือว่าสกสุไหยิมนะครับพิกัด125ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับก้องฟ้าก็เป็นนักชกจากจังหวัดสมุทรปราการวัย 18 ปีสูง 175 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับวงในไล่แขนนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมีเสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับเป็นผู้จัดการ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงก้องฟ้านะครับแพ้คะแนนโตโต้กวยในมือนะครับที่เวทีราชดำเนินชก122 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเพชรแสนชัยนะครับนายกทวีปทุ่งสงที่เวทีมวยรังสิตนะครับศึกกำปั้นมวยไทยสถานโลกชก125 ปอนด์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนพลอยทวีศักดิ์จรระเวนะครับที่มวยดีวิถีไทยชก123 ปอนด์นะครับ25 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็ถือว่าฟอร์มยังดูสะดุดอยู่นะครับแพ้รวดทั้ง3ไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเพชรก็เป็นนักชกจากจังหวัดนครปฐมวัย 19 ปีสูง 170 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเปิดเกมเตะต่อยรุนแรงนะครับเข่าในปั้มตีนเหนียวแน่นแข็งแกร่งครับบูดุดันนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสกสุไหงยิมนะครับที่จังหวัดนครปฐมมีคุณสมจิตคุ้มแว่นนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดเพชรนะครับมีแพ้คะแนนเพชรศิลาแดงพนมดงรักนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวชก118 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่4นะครับเขี้ยวฉลามฉลามศึกมวยไทยที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับชก58 กิโลกรัมล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเหลี่ยมเพชรสิทธิ์จ่าสิงห์นะครับที่มวยดีวิถีไทยชก125 ปอนด์นะครับ8 กันยายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้2นะครับแล้วก็ชนะ1ฝ่ายนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 175 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 170 เซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูลอยๆกว่าชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 50 ไฟต์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชกมาประมาณ 70 ไฟต์นะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับประมาณ 60-61 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ59 กิโลกรัมน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายแดงจะดูหนักกว่านะครับเวทพิกัดนี้นะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพิ่งจะขึ้นมานะครับเพราะว่าเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็ยังชก 118 ปอนด์อยู่เลยนะครับ2ไฟล์ล่าสุดนี้ขยับขึ้นมาปรับเป็น 123 ถึง 125 ปอนด์ดูว่าเวทพิกัดนี้น่าจะเพิ่งจะขึ้นมานะครับตั้งศึกต่างสายนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็น่าจะมาเยือนนะครับเพราะว่าเดิมทีก็จะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับมาเยือนที่ศึกมวยดีวิถีไทยไฟนี้น่าจะเป็นไฟที่2นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเพชรเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าของศึก ชกอยู่สายศึกแห่งนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับบรรยากาศก็น่าจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าเวทพิกัดผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับกองฟ้าจะดูได้เปรียบนะครับเวทนี้เป็นเวทธรรมชาติเวทเต็มมากกว่านะครับและที่สำคัญนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายใหญ่นะครับมาตรฐานค่ายมวยคู่ปล้ำคู่ซ้อมก็ดูได้เปรียบนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับกองฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์นะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนเจ้าบ้านเจ้าถิ่นอย่างยอดเพชรผู้กองบัตรบางบานนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่3นะครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์ครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือสุภชัยเล็กหนึ่งซับใหญ่นะครับหรือว่าอบูรพรยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับธีรเดชช5พยัคฆ์นะครับหรือว่าเขียวสดสสุรเดชนะครับพิกัด132 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับสุภชัยเล็กนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับวัย 20 ปีสูง 175 เซนติเมตรนะครับดีกรีก็แชมป์ซุปเปอร์เฟเธอร์เวท 130 ปอนด์นะครับเวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับโดยที่ปัจจุบันนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับมีคุณท็อปประกาศสิทธิ์อัมอนันต์นะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีชนะน็อกยกที่2ดาวจิตเมืองนนท์นะครับที่มวยดีวิถีไทยชก131 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่4นะครับเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนที่วิถีรังสิตชก 131.5 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนน้ำพองน้อยสอสมหมายที่มวยดีวิถีไทยนะครับชก132 ปอนด์นะครับ11 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ชนะ1แล้วก็สะดุดแพ้ไป2ไฟต์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับธีรเดชเป็นนักชกจากจังหวัดอุดรธานีวัย 26 ปีสูง 175 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าหยุดหายไปนานอยู่พอสมควรนะครับร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับโดยที่ปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช5พยัคฆ์ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับมีเสียชายสุโขทัยนะครับพัชเนนมีจันทร์นะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนศิวกรพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับที่ศึกวันลุมพินีชก 143 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรมณีพอหลักบุญนะครับที่ราชดำเนินนะครับศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์นะครับชก140 ปอนด์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนธงสยามนะครับเกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีราชดำเนินชก140 ปอนด์นะครับวันนั้นไปชิงแชมป์140 ปอนด์ที่เวทีราชดำเนินนะครับซึ่งธงสยามเป็นแชมป์อยู่ด้วยนะครับเอาชนะธงสยามแล้วก็คว้าแชมป์140 ปอนด์เวทีราชดำเนินมาครองได้สำเร็จนะครับ30 สิงหาคมปี 66 เลยนะครับเท่ากับว่าไฟนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เรือเวทีไป 1 ปีกับอีก 2 เดือนเลยนะครับหลังจากนั้นก็มีปัญหากับทางต้นสังกัดนะครับจึงทำให้เรือเวทีไปประมาณ 1 ปีกับอีก 2 เดือนนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับกลับมาไฟนี้เป็นไฟแรกในรอบ 1 ปีกับอีก 2 เดือนเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้1แล้วก็ชนะไป2ไฟนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูได้เปรียบนะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ175เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินก็สูงประมาณ175เซนติเมตรนะครับใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ชกมาประมาณคนละเป็น100ไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับประมาณ64กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ69กิโลกรัมเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูใหญ่กว่านะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชกไว้ไม่เคยต่ำกว่า140ปอนด์เลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงสุภชัยเล็กนะครับล่าสุดชกไว้เพียง132ปอนด์เท่านั้นเองนะครับวันนี้ชก132ปอนด์นะครับก็ดูว่าเวทนี้น่าจะเป็นเวทธรรมชาติของทางด้านฝ่ายแดงสุภชัยเล็กเน่งซับใหญ่มากกว่านะครับเพราะว่าปกติก็จะชก132ปอนด์อยู่แล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฝ่ายนี้น่าจะบีบอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่า3ไฟหลังสุดนี้ชก140ปอนด์ตลอดเลยนะครับวันนี้ชก132ปอนด์นะครับผมดูว่าเวทนี้น่าจะบีบอยู่พอสมควรนะครับและที่สำคัญร่างกายเป็นรองด้วยนะครับเพราะว่าเรือเวทีไป1ปีกับอีก2เดือนนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ดูดีกว่าแน่นอนนะครับต่างศึกต่างสายด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่ก็จะเป็นเจ้าของศึกเพราะว่าชกอยู่กับมวยดีวิถีไทยอยู่แล้วนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเดิมทีก็จะชกอยู่กับกลุ่มพลังใหม่วันนี้มาเยือนนะครับบรรยากาศอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่ากระดูกมวยดูได้เปรียบครับแต่วันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสุภชัยเล็ก1ซับใหญ่นะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นกระดูกเป็นรองนะครับเวทเล็กกว่านะครับแต่ว่าร่างกายดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าชกต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่าเวทนี้ก็เป็นเวทธรรมชาติด้วยนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนรุ่นพี่ผู้มาเยือนอย่างธีรเดชช.5 พยัคฆ์ไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสุภชัยเล็กเน่งซับใหญ่ครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันธ์นะครับกระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูดีกว่าครับคู่ที่2นะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยเข่าในเหนียวนะครับและที่สำคัญเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยคู่ที่3รองคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์นะครับมาเยือนหน้าเสืออาจจะเป็นรองนะครับแต่ว่าวันนี้ได้ใหญ่เวทพิกัดก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับ ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับกองฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์ส่วนคู่ที่4นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสุปชัยเล็กเน่งซับใหญ่นะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นหน้าเสือดูดีนะครับกระดูกเป็นรองเวทเล็กแต่ว่าเป็นเวทธรรมชาติมากกว่านะครับและที่สำคัญร่างกายดูดีกว่าเพราะว่าชกต่อเนื่องประจำสม่ำเสมอมากกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสุปชัยเล็กเน่งซับใหญ่ครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีและก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ